ท่านผู้หญิงสิริกิติยา เจนเซ่น หรือสิริกิติยา เจนเซ่น มีนามเดิมว่าใหม่ เจนเซ่น เกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2528 เมืองซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นพระธิดาคนเล็ก ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี กับปีเตอร์ แลด เจนเซ่น มารดาเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านผู้หญิงสิริกิติยามีพี่สาวและพี่ชาย คือท่านผู้หญิงพลอยไพรินทร์และคุณพุ่มเจนเซ่น ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเกิดและเติบโตในซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ได้ศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนมัธยมศึกษาเออร์วอร์เลนจูเนียร์ และโรงเรียนมัธยมศึกษาทอร์เรพาย ในช่วงปี 2541 บิดาและพระมารดาได้หย่าร้างกัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จนิวัตกลับประเทศไทย พร้อมด้วยคุณพุ่มพี่ชาย ส่วนท่านผู้หญิงสิริกิติยายังคงพำนักอยู่ในซานดิเอโกร่วมกับบิดา จนกระทั่งสำเร็จการศึกษาในปีพ.ศ. 2543 ต่อมาท่านผู้หญิงพลอยไพรินทร์พี่สาวได้ย้ายที่อยู่ไปยังเมืองซานดิเอโกและเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกจนสำเร็จการศึกษา ส่วนท่านผู้หญิงสิริกิติยาก็ได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์ ต่อมาได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่นิวยอร์กเพียงลำพังเพื่อศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก สาขาการศึกษาภูมิภาคเอเชียตะวันออก โดยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเคยกล่าวไว้ว่าเราเลือกเรียนด้านประวัติศาสตร์จีนเกาหลีญี่ปุ่น เน้นจีนกับญี่ปุ่นมากหน่อยเพราะชอบ พยายามตั้งใจเรียนเพราะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ฉลาดตามธรรมชาติเหมือนคนอื่น และเมื่ออยากได้งานดีๆ จึงต้องเรียนให้ได้คะแนนดี อีกอย่างค่าเรียนแพง ต้องตั้งใจเรียนจะได้คุ้ม เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 2 แก่คุณพลอยไพรินทร์และคุณสิริกิติยาเจนเซ่น ทั้งสองได้รับบรรดาศักดิ์เป็นท่านผู้หญิง